สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้เรานะคะต้องแต่งตัวเป็นคนดังกัน นะคะ เนาะ หลังแรกก็หามาหา อาจจะ น่าจะแต่งตัว เป็นอะไร เนาะ เราแต่ง ตัวเป็น ทุกคนในSPD นะคะ ส่วนวันนี้นะคะขอเอา เป็นคนนี้เป็นใครดีคะ ช่วยคิดหน่อยทำไมของเขาต้องใส่แว่นตากัน ถ้าเราไปถอดแว่นตาให้เขาก็ได้ เขาแว่นตาหายแล้ว ส่วนชุดอาจจะเป็นชุด ไหนนะ ถ้าเคยเห็นก็ขอชุดเป็นชุดนี้ก่อน สวยมากเลยเนี่ย โคตรจะหล่อ ส่วนของเขานะคะต้องหัวเขามีท้ายด้วยเนาะ ต่อไป มันอาจจะไม่ค่อยเหมือนนะ ทุกคนไป เราก็ต้องไปเอา คนอื่นๆด้วยเนาะ อย่างเช่นผู้หญิงคนนี้นะคะ จะเป็นพี่แพ้ให้เราได้หรือเปล่านะ เพราะนางสวยที่สุดแล้วเนาะ นะคะ ไป ไปหาคนอื่นด้วยกัน ไปตามมานะ นะคะทุกคน เอาไป ตามมานะ คือเขาต้องผมทองใช่ปะแต่ถ้าเกิดเราเอาทองใหญ่ๆนะ เขาจะทองเต็มหัวเลย โอ้ยอย่าเพิ่งหัวเราะ ไป อันนี้ เอาเป็น SPD ให้นอนหนึ่งนะคะ นะ เนี่ยเรายังไม่มีคู่เลย นี่คือใครก่อนหรอ นางเป็นใคร นี่เลย เพราะนางจะเหมือน อุงเอิญนะคะ สวยที่สุดแล้ว ไปนะ นี่จะเป็นกระเป๋าสีขาวเนาะ สวยดี แอคท่าให้ดูหน่อยค่ะ นั่งลงค่ะ นั่งลงค่ะ นั่งลง นะคะ ขอกระเป๋าสีแดงได้แหละค่ะ ของเราสีอะไรดี สีม่วงหรือสีม่วง สวยดี สวัสดีค่ะ ผู้คนทั่วบากบ่าย เอ้ย เราจะเปลี่ยนสีชุดเขาให้เขาเนาะ โอเคแล้วกดรอให้ทุกคนแหละ มาค่ะ มาเลยค่ะคุณนาย เรานะคะจะไปหารถเรานะคะ ซึ่งรถเราอยู่ไม่ไกลจากบ้านโอ๊ยโอ๊ยชนชน คือมันก็ต้องมีรถที่หลากหลายที่นี่ใช่ป่ะทุกคน ติ๊กตอกติ๊กตอก โอ้ย นี่เลยนะคะ หล่อเกินไปไหมคะพี่ ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านนะคะ นี่ไม่ใช่รถจริงหรอกค่ะ เราแค่จะเอามาทำละครนะคะแต่เราก็มาคืนเขาอ๋ออยากมีรถแบบนี้จัง ไปค่ะ คุณพี่คะ กลับบ้านกันเถอะค่ะ มาแล้วทุกคน
กลับแล้วเหรอ
ไม่ต้องมาโชว์เดี๋ยววันบุบอีก แล้วอันนี้รถ